อย่าเพิ่งเดินเร็วพี่ตกใจน้องพิษพร้อมนะครับที่จะออกสู่โลกนี่เป็นเรืออะไรเนี่ยเรือไก่ตื่นจะเลี้ยงพี่หรือว่าไงเนี่ยหลังคาเป็นไม้ไผ่แบบที่ดีมากเลยเลี้ยงไก่ใครจะไปเชื่อว่าจะมีบ้านคนคือมันเหมือน
โอ้ เนี่ยขุดขึ้นมาเลย
กับว่าเป็นตาน้ำเป็นบ้านที่ล่มมากเลยดูดิกับข้าวก็กินง่ายๆเนอะก็คือบ้านคนน่าอยู่มากเลยดูครัวเป็นหมู่บ้านในป่าจริงอะมะกอใหญ่ใหญ่ตอนนี้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เราขาดการติดต่อแล้วครับ โอ้สวัสดีครับน้องพีท
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับพี่กินข้าวแล้วครับ
กินข้าวครับกินข้าว
อ๋อ
<laughs>
อันนี้เป็นบริเวณโซนที่เป็นริมน้ำไปใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อแล้ววันนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย
ก็มาตักทรายครับ
อ๋อมีอาชีพตักทรายโซนนี้เนาะโอ้น่ารักมากเลย
ครับผม ครับ
ทานข้าวด้วยกันวันนี้กินอะไรบ้างครับพี่
เนื้อไก่ครับ
เนื้อไก่นะป้าโท
ไก่ ปลา
ผมยังไม่มีอะไรกินเลยจะไปหาปลากินได้อยู่เนาะฝั่งกันโน้น
<laughs> ก็มีได้ครับ
นะครับขอบคุณพี่มากเลยเนาะ
ครับผม
อ๋อ
ครับไม่กวนพี่แล้ว
ค่ะ
อ๋อน้องพีทอันนี้คือเป็นโซนบริเวณท่าทรายใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ของหมู่บ้านสปอ
โอ้เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
ฮะ
อย่าเพิ่งเดินเร็วพี่ตกใจ ทำไมพี่ขาสวยขนาดนี้
เอาล่ะคะ
พี่ไปกินอะไรมาพี่ไม่เห็นขาน้องพีทเนี่ย อะไรนี่ชุดอะไรเนี่ยบอกให้คนดูทราบหน่อยชุดอะไรบอกก่อน
ชุดหาปลาค่ะ
ชุดหาปลา
เพราะว่าเราต้องลงน้ำต้องใส่กางเกงขาสั้นนิดนึงค่ะ
พี่จะไม่หาปลาแล้ว พี่จะไปเก็บผัก
อ๋อ
พี่จะเอาน้องพีทไปเดินในดงหญ้า ให้หญ้าเกี่ยวเล่นจะได้รู้ว่าทำไมถึงใส่ชุดนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะเดินข้ามแม่น้ำปายนะตอนนี้เป็นโซนที่เขามาหาทรายใช่ไหมที่เขาบอก
ใช่ ใช่เป็นที่ตักทรายของคนในหมู่บ้านค่ะเขาตักทรายตักอะไรกันตรงนี้อะค่ะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
สามารถให้ชาวบ้านหาเองได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ป้าโทลองดูนี่
ตอนเด็ก ตอนเด็กๆก็หนูก็ชอบไปหาปลากับยายในห้วย
อ๋อนี่นะนี่นะ
ใช่แต่สมัยก่อนนี่คือเดินข้ามน้ำไป
อ๋อครับ ป้าโทอ๋อก็คืออย่างนี้นะก็คือเรือที่ใช้ก็คือแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดูดีมากเลย ก็เดี๋ยวเราจะลงไปโซนบริเวณด้านล่างครับ กับการเดินทางมาครั้งนี้อ้าวสวัสดีครับผ่านปลา
ดีครับ วันนี้จะพาไปในห้วยครับ
ไปทำอะไรอะ
ไปหาปูหาปลา
มือเปล่า
ครับด้วยมือแล้วก็ยิงเอาครับ
ยิงด้วยโอ้โหเซียนยิงปลาอยากเจอมานานแล้วพี่อยากวัดความสามารถว่าคนที่นี่กับพี่ใครจะแม่นกว่าใคร พี่ยิงไม่เคยพลาดน่ะ
เหรอ
เออ
ผมก็ไม่เคยพลาดเหมือนกันนะ
น่าแต่พี่ไม่ได้ยิงปลาแต่พี่ยิงอย่างอื่น
<laughs> อย่างเช่นอะไรพี่
อย่างเช่นไอ้สนุกเกอร์ <laughs> ไม่เคยพลาดสักหลุมเดียว <laughs> โอ้พีท
ค่ะ
พี่จะมาขนทรายหรือว่าอะไรชุดนี้
มาเก็บปลาแล้ว
สวัสดีครับ ต้องการคนช่วยขนทรายไหมครับพี่ นี่สาวขนทรายนี่คนนี้นี่ผมเอามาขนทรายเฉพาะคนนี้พี่
มาเลย
<laughs> โอ้เนาะ
ลองมายกดูดิ เอาลองมายกดู
โอ้เนาะ อันนี้มาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ไล่ประมาณบ่าย 2
บ่าย 2 โมงเนาะ
จ้ะ
ก็คือ มาบ่าย 2 โมงนี่เพิ่ง11 <laughs> มา8 โมงเช้าหรือว่าไงครับ
8 โมงครึ่งเนี่ย
8 โมงครึ่งนะแล้วจะเสร็จกี่โมงครับเย็นไหม
เสร็จเนี่ยประมาณบ่าย 2 ครึ่งเนี่ย
อ๋อเสร็จบ่ายสอง
อ๋อ
บ่าย 2
บ่าย 2พีทพี่อยากให้พีทลองดูพีทคิดว่าพีทไหวไหม
ค่ะ ลองดู
ไม่เอาพี่อย่าเดี๋ยวทรายหล่นใส่ขาอย่า
อ้าว
กลัวน้องเขาไม่ไหวกลัวทรายหล่นทับขาเขา พี่นางอย่างเงี้ยไหวไหม ฮะเขายกทรายไหวไหมอ่ะพี่นางว่าไหวไหม
ใบยังเด็กอยู่เนาะ
ยังเด็กอยู่โอ้โห ยังเด็กอยู่
เด็กมาก
พลังยังดีอยู่เนาะ
กำลังยังดี
ผมว่า <laughs> ทรายจะหกหมดปี๊บก็คราวนี้ ลองทำท่ายกก่อนนี่ลองเอาตะกร้ามาฝากพี่มา ไปลองทำท่ายกก่อนว่าไหวไม่ไหวแค่ลองยกแบบเขาก่อน นะเดี๋ยวพี่ให้ปี๊บละพัน
ก็คือตายอยู่
<laughs> หาเรื่องแล้ว ลองพีทเข่าระวังให้ดีนะ
เรายังไม่ได้ไม่ไหวหรอกต้องให้เขายกให้ต้องให้เขายกให้
อ๋อเดี๋ยวให้เขายกมาให้แล้วหนูแบก
ไม่เอาพีทไม่เอาเดี๋ยวพี่ขี้เกียจไปพาไปโรงพยาบาล <laughs> เดี๋ยวไปได้ไปหาปูหาปลาอีก
ลองดูไหมคะสักนิด
ขาสวยแล้ว เอาขาแบบพี่อยากเห็นขาแบบนี้พี่ไม่อยากเห็นขาเป็นรอยแดงๆดำๆจ้ำๆอ่ะไม่เอาหรอก
เออ
อุ้มไปอุ้มในวะ
ไม่เป็นไรครับพี่นางผมพูดเล่นครับผมกลัวน้องเขาขาไม่สวยครับผมอยากเห็นน้องเขาขาสวยๆแบบนี้
เนี่ยลองเนี่ยจับนี่ก็ได้นะ
<laughs> ไม่เป็นไรพี่นางเอาไปสั่ง
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีนำๆค่ะ เฮ้ยแจ็คเราไปหาปลาที่ไหนเนี่ยตกลง
ไปห่วย
ข้างในนู้นครับ
อ๋อเนาะ แล้วเราจะไปยังไงอะ
นั่งเรือไป
ไม่ได้เดินไปอ่ะแต่ตอนแรกบอกว่าน้ำท่วมคลองไง
<laughs>
พี่ก็กำลังหาโอกาสที่จะพานางเอกพี่ข้ามไปฝั่งนู้นอะ ตกลงมีเรือนะ เรือที่ไหนอะ
นั่นมา
อ๋อเรือลำนู้น
อ๋อคุณลุงคนนั้นที่กำลังโกยน้ำอยู่นั่นน่ะ นี่แจ็คจะไปคุยเขาหรือว่ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวไปถามก่อนครับ
เอาละสิ
อันลงเรื่องถูกเลย สอนเลยนะ
ก็เดี๋ยวเราจะข้ามน้ำกันครับก็
ฟังไหนข้างบน
ใช้เรือข้ามไปพี่ผมเป็นห่วงน้องพีทมากเลย
อ๋อ
ทรายจะยกไม่ไหวไม่รู้จะต้านแรงน้ำปลาได้หรือเปล่าพี่ว่าพีทจะลอยไปตรงนั้นพี่ขี้เกียจไปตามเก็บ <laughs> ตรงนั้นยังเป็นน้ำตื้นจริงๆเดินข้ามก็ได้อยู่เนาะ
มันจะลึกเฉพาะช่วงกลางๆ
ช่วงนี้นะที่เขาเอาทรายออกนะ
ใช่ค่ะใช่
ไป
กวักมือเรียก
เดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับก็เดี๋ยวดูบรรยากาศการเดินทางครั้งนี้ที่นี่ที่ ริมน้ำปายเนาะ
ใครลงอ่ะนั่นก็รู้อย่างน่ะไปไถ่ผู้ไปแล้วก็ส่งแต่ส่งคนใต้ล่ะ
เอาสองคนใต้อ่ะใจอ้อ
แต่ได้ ลงเยอะๆกันนะ
อยู่บ้านไหนพี่นาง พี่นางอยู่ไหนอ่ะบ้านไหน
จะกว่างได้ค่ะ
สปองเนาะอ๋อไม่ได้อยู่ทางฝั่งกันนู้นเนาะ
อะไรครับ
ไม่ได้อยู่ฝั่งรัชฉานเนาะ
ไม่ได้อยู่แต่อยู่ในบ้านเลย
ถามหน่อยค่าจ้างเนี่ยเขาให้วันเท่าใดก็คือค่ะ
ลำละ600
ลำละ600วันนี้ได้กี่ลำ
ลำเดียวเนี่ย
ลำเดียว600เนี่ย
จ้ะ5 คิว
5 คิวอ๋อ5 คิว โอเคครับดูเป็นความรู้นะอ่ะนางเอกโอ้โห เรือน่านั่งมากเลย
แต่ว่าข้ามไปไกลมากเลย
มันไม่ไกลไงคันนี้ดูเรือดิโอ้โหแบบเป็นเรือแบบของชาวบ้านที่เขาใช้ทำมาหากินจริงๆนะก็คือแบบเป็นเรือแบบดั้งเดิมที่เขาเก็บไว้เนาะ
ค่ะ
โอ้เนาะไม่ค่อยได้เห็นเรือแบบนี้มานานแล้วนะเดี๋ยวเราจะลงไปบนเรือแล้วก็จะไปหาปลาฝั่งกันนู้นกันนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดบรรยากาศเลยอ่ะพี่เชิญนางเอกก่อน
เดี๋ยวรอเขามัดเอาไม้วางก่อน <laughs> ต้องเอาไม้วาง
อ๋อ ต้องเอาไม้วางด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเคพีทเรือจะออกแล้วรีบขึ้นเรือเร็ว ว้าโถ
โอ้
เอาลงนี้หน่อยอ่ะพีทอะไรขึ้นเลย โอ้โหนางแบบของเรา ขึ้นเรือแล้วโอ้ยนะ ตกลงเราจะไปกระส่งใช่ไหม
ค่ะ
ไปซะไปยัง ทีมงานมายังเนี่ย อ๋อทีมงานมาด้วยไปรับทีมงานมาครับก็น้องพีทพร้อมนะครับที่จะออกสู่โลกกว้างครับนะไปผจญภัยกับพี่รับรองว่ามีเสี่ยวตลอดทาง พีทวันนี้ไม่ต้องหาปลาพีทมีหน้าที่แค่เอาปลาใส่ตะกร้าพอ
ได้ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
ทีมงานสวัสดีครับเอาลงเรือเลยหนุ่มน้อย มากี่คนเนี่ย มากี่ก้อ สองก้อเนาะ สวัสดีครับอ่ะเชิญเลยนี่มือแม่นปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
มาสองก้อเนาะ อุปกรณ์พร้อม พี่ไม่อยากคุยหรอก 3-1พี่ก็ชนะมาแล้วอย่าว่าแต่ 2-1เลย ยิงไม่เคยสู้พี่ได้สักคนหนึ่ง โอเคเราขึ้นเรือก่อนนะครับ สวัสดีครับสองหนุ่ม สัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออาทิตย์ครับ
อาทิตย์นะอันนี้พี่เดาจะเพิ่งชื่อวันเสาร์
ครับ
<laughs> ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อนิกร
นิกรกับอาทิตย์
ครับ
ถามหน่อยถามเป็นความรู้หน่อยปลาที่น้ำปลาใหญ่สุดได้กี่โลที่ยิงกันมาเนี่ยสองคนเนี่ย
โลกว่าครับ
โลกว่าโถพี่ยิงตัวเป็น10 โลไม่จะคุย ขี้โม้ให้เด็กฟังมัน พี่พูดเล่นปกติพี่กินแต่ปลาซิวปลาสร้อยเนาะ
ครับ
แต่วันนี้ได้นะ
ครับ
ครับครับนะรับปากกันนะอุ้ย นี่เป็นเรืออะไรเนี่ยเรือรุ่นเก่าเรือโบราณหรือว่าเรืออะไรทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันสวยจังเลยอะ อันนี้เขาใช้จริงไหม
จริงครับ
ทุกวันนี้ยังใช้อยู่
ใช้อยู่ครับ
เอาไปหาปลาหรือขนทรายอะ
กดทายไม่ได้อย่างเงี้ย
เอาปลูกต้นไม้หรือเปล่าต้นไม้ขึ้นที่หัวด้วยอะ วันนี้เขาใช้จริงเหรอ
ใช่ครับ
ว้าโธ่ ดูดิเขาจอดไว้เพียบเลยอันนี้คือเป็นเรือที่เขาขุดมาจากต้นไม้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ ว้าโธ่เอาโอเคเดี๋ยวให้น้องผูกสมอเรือก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลงเรือกัน
ครับอย่าง
โอ้ยชอบมากเลยนี่ถ้าให้นางเอกผมน้องพีทไปนั่งเป็นนางแบบบนเรือนี่คือแบบโอ้โหจะดูดีมีราคามากเลยอะ น้องพีทอยากไปนั่งไหมอ๋อเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับนาน เอาเชือกนะครับเดี๋ยวจะให้พีทลงพี่กลัวน้องพีทจะแบบ ปึ๊บนะ <laughs> ตรงนี้มันจะลึกนิดนึงนะครับ
ไม้หัก
แป๊ะซะ
ไม้หัก
ค่าเรือเขาแพงนะไม้หักเลยอะดูดิแป๊ะซะไปเหยียบเรือเขา
ไม้หักอ่ะพี่แม่
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวต้องได้แบบเดินว่ายน้ำข้ามไปแน่เลยแป๊ะซะไปเล่นเรือเขาหักแล้วอะ น้องพีทระวังนะจ๊ะ
ค่ะ
ลุง เรืออย่างเงี้ยนั่งกี่คน
มีประมาณ4 คนครับ
4 คนเนาะ
อ่ะอันนี้2 คน3
อ๋อนี่2 คนอันนี้ยังใช้จริงเนาะเอาไปหาปลาหรือเอาไปให้ซังอ่ะ
ไปสวนไปเลยครับ
อ๋อนี่นะปลาโถ นี่เขาเฮ็ดเองเนาะ
ครับ
โอ้ดูดิ น้องพีชพายเรือเป็นไหม
เป็นค่ะ
พาพี่ไปติดเกาะทีเถอะ
เนี่ยเลย เนี่ยลำเล็กๆเนี่ยพายได้ค่ะ
อ๋อนี่นะ
น่ารักเลย
ยินจมค่ะ
ขอบคุณนางๆอ้อ
โอ้อย่างนี้คือน่ารักครับเป็นเรือขุดดูดิ สุดยอดมากเลยอ่ะ โอเคผมและทีมงานเตรียมพร้อมที่จะเข้าป่าไปหาปลาด้วยวิธีการดำน้ำยิงปลาแล้วก็ จับปลาแล้วก็ไปทำอาหารกินกันเราจะใช้ชีวิตรอดกับพรานปลาในบ้านศพป่องครับดูสิครับว่าน้ำป่าวันนี้จะมีอะไรให้เราได้เห็นนะครับนอกเหนือจากวิวและวิถีชีวิตของคน สุดจัดประหลัดบอกนะ ตามมาเลย พีท
ค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ยกตะกร้าลงกี่รอบแล้ว อุ้ย ไก่ตื่น ไก่ตื่นแล้วอะ
จะเจอคนสวยอะค่ะ
มุกพี่โดนไก่ทำให้ไก่ตื่น
อ่ะพี่ได้
โอ้จะเลี้ยงพี่หรือว่าไงเนี่ย
<laughs> เป็นข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่างเนาะโอ้น่ากินมากเลย
ตากแห้งไว้ แล้วมีข้าวโพด
โอ้มีคนนี่น่าจะเอาไปทำเป็นพันนะ
โอ้ข้าวโพดสี
เว้ยข้าวโพดเม็ดสีแดงเนาะ
เป็นพันธุ์มันน่าจะเป็น
อันนี้เป็นเถียงของใครอะ
นี่เดี๋ยวของชาวบ้านเขาค่ะ
ใช้โซลาร์เซลล์ครับที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะ
ใช่ค่ะเก่ามาก
แต่ว่ามีคนอยู่ข้างในว่ะทำไมเขาปิดประตูอะ
เก่ามาก
นะคณะน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละพี่ว่าไปเถอะ เราจะฟังข่าว
นี่ไฟฟ้าบอกว่ามีหมู่บ้านดูที่จะวาง
หมู่บ้านที่20หลังนี่คือเราต้องเดินผ่านตรงนี้ใช่ไหมซะ อันนี้ตกลงเป็นบ้านคนหรือว่าเป็นเถียงของสวนเนี่ย
เป็นบ้านของ
อ๋อเป็นคุณแม่ครับอยู่ด้านหลังครับด้านในมีการเลี้ยงไก่พี่พักไปดูหน่อยดีกว่าพี่อยากดูวิถีชีวิตตรงนี้แป๊บได้ไหม
ที่วางพื้นเขาก็ดู
พีท ดูเก่าดีเนี่ย ที่วางฟืนที่ใช้
ต้นไม้สองต้น
ต้นไม้2ต้นเป็นที่ค้ำฟืนครับแล้วเขาก็เอาไม้มาวางไว้
ใช่
ดูดีมากเลยด้วย
ข้าวยังไง
ใช่ หลังคาเป็นเนี่ยหลังคาเป็นไม้ไผ่แบบเป็นเสี้ยวๆเลยครับลองดูดิ
โอ้ ป้องใหญ่มากเลย
ใช่
ขออนุญาต
แล้วเขาก็วางสับไปสับมาเนาะโอ้คุณป้าอนุญาตแล้ว นี่คือเขาเอามาวางผ้าตรงนี้ครับเป็นร่องน้ำเพื่อให้น้ำเวลาฝนตกมาน้ำก็ไหลลงแล้วเขาก็ใช้ไม้ไผ่ตรงนี้ปิดอีกทีหนึ่งครับขั้นไปขั้นมาดูดีมากเลย โอ้วิธีดีมากเลยเลี้ยงไก่
สมบูรณ์ดีค่ะ
ใช่สวัสดีครับ มาเที่ยวบ้านหน่อยนะครับ อ๋อนี่ใครไปลงตะคัดมาครับลงแน่งมาครับ
ลุง
คุณลุงเรื่องนี้คุณลุงไปไหนครับ
ลุง ไปดูน้ำ
อ๋อดูน้ำเนาะแล้วอันนี้ปลูกสวนอะไรครับคุณป้า
อัน ของป้านี่มี
อ๋อของ
ข้างล่าง
ป้านี่ครับอันนี้อ๋อนี่เป็นสวนต้นอะไรไม่รู้เนาะ
อันนี้ต้นยาง
ต้นยางอ๋อสวนยางนะครับต้นมันยังเล็กอยู่ผมดูไม่ออกเลย เลี้ยงไก่กี่ตัวครับคุณป้า
อ๋อ ตัวเล็กตัวน้อยมันนัก
อ๋อก็หลายตัวเนาะ
ค่ะ
โอ้เนาะน่าอยู่ว่าโอ้นึกว่าเลี้ยงหมูไม่มีหมูแล้วคุณป้าเนาะ
ไม่มี
นะ เออร่มเย็นดีนะริมน้ำปายเนาะ ไฟฟ้าก็ไม่ต้องใช้สบายจังเลย
ต้องใช้
<laughs> ไม่ต้องเสียตังค์
ที่ขังไก่
เขาเลี้ยงไก่สาวไว้ไง เออนะดูดีดูดีดูดีหลังคาเขาใช้ไม้ไผ่ตัดเป็นเสี้ยวๆเนี่ยเห็นปะ เป็นแบบตัดครึ่งแล้วก็มาทำเป็นหลังคาดูดีมากเลย
อ๋อใช่หนูก็เพิ่งเห็นแล้วมีหลังคาอย่างนี้
ครัวอะไรเขาก็ดูสะอาดสะอาดเนี่ยครับอยู่เนี้ยเห็นปะเขาจะยกพื้นแล้วเวลาเทอะไรน้ำนนในครัวออกมาก็จะหล่นลงข้างล่างเลยก็ไก่ก็มากิน
ใช่ใช่
ครบวงจร อันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรครับคุณป้า
ทุกฟองค่ะ
บ้านสปองเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละฟากน้ำปาย
ฟอง ใช่
อ๋อขอบคุณครับไปก่อน ไปไป โอ้น้ำพิษ ตรงนี้ดีกว่าไปข้ามก่อน ข้ามก่อนครับพระเอกเรา ไม่ได้หาปลาแน่เจอพี่แวะทุกบ้านเลย ได้นะไม่เป็นไรนะ
ครับ
ที่นี่มีสาวสวยไหม
สาว สาวนี่ออกไปหมดแล้วมั้ง
เอาไปหมดแล้วถ้าเกิดมีนี่แจ็คมานานแล้วเอ้ยแปะซะมานานแล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> เดี๋ยวด้านในจะเจอหมู่บ้านก่อนแล้วเจอแม่น้ำใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปดูหมู่บ้านกันครับ
ปลาไหล
เฮ้ย
ฮะ
ไอเหลือม
ปลาล้ำค่ะ
นึกว่าไอเหลือมตกใจเลย
ปลา ปลากล้วย
อ๋อคือตรงนี้คือเป็นโซนที่เป็นแอ่งน้ำเลยนะครับ ปลากั้งเนี่ยจะเริ่มนี้เห็นนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเดินมาแบบว่า ไม่ให้มันรู้ตัวมันก็จะอยู่ตามบริเวณเหนือโขดหินหรือแม้กระทั่งตรงน้ำใสๆถ้าเกิดเรามาปั๊บมันจะวิ่งเข้าใต้โขดหินทันที นี่แหละที่จะมาดำปลาน้ำมันตื้นขนาดนี้อ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ครับเปียกแล้วเราใส่ผ้าใบมาคนเดียว อีกไกลไม่ค่อยถึงหมู่บ้านอ่ะ
มันก็ไม่เคยว่า ไม่ใช่หมู่บ้านครับเป็นแบบว่า ผมมีไร่
เถียงคนนะ
มีนาแล้วก็ สร้างบ้านอยู่เนี่ย
อ๋อสร้างบ้านอยู่นะอ๋อเป็นไรนาก็สร้างบ้านอยู่ลองดูทางเดินถ้าเป็นหมู่บ้านนี่ผมก็ไม่เชื่อแล้วดูดิ รถมอเตอร์ไซค์จะวิ่งสักคันคงลำบากครับเพราะเนี่ยลองดูข้างทางนะครับรกมากแล้วก็จะมีดอกไม้แล้วก็จะมีพวก แต่ว่ามีของที่เขาปลูกอยู่อย่างเงี้ยน่าจะเป็นต้นมันไหม
มันสำปะหลังเหรอ
น่าจะใช่มั้ง เดาเอา
รถนี่
เนี่ยค่ะเมื่อก่อนหนู
กล้วย
ก็เข้ามาได้อยู่นะ
มาหาปูแถวเนี้ยค่ะพี่แน่
อ๋อพี่เคยมาหาปูทางนี้ด้วย
ค่ะมาบ่อยค่ะ
อ๋อมากับนี่นะแป๊ะซานะ
ใช่ ไม่ได้มาไปซามากับยายค่ะ
อ๋อพี่ก็มาหาปลาแถวนี้ครับ
แฟนซาชอบไป ใช่ ไออีฮวกค่ะลูกออส
อ๋อแถวนี้นะที่ว่าพิษมาหาโอ้สวยมากเลย
ตัวเยอะมาก ปลาไอปูเยอะมาก
คือเดินทะลุ ดงหญ้ามาก็เจอกับทางน้ำที่พีชกำลังข้ามไปครับตรงนู้นก็จะเป็นโซนที่ว่าเป็นเถียงแหละ คล้ายๆกับบ้านที่เขามาทำอยู่แหละ คือถ้าเขาไม่ได้ไปไหนเขาก็จะมาอยู่กันแถวนี้นะครับแล้วก็ดูดิบรรยากาศโดยรอบนี้คือเป็นภูเขานะครับเป็นป่านะครับ ซึ่งอันนี้เป็นป่าจริงปะไม่ใช่ต้นยางนะ เป็นไผ่เป็นอะไรเต็มเลย
ค่ะนี่ก็เป็นถั่วเหลืองค่ะพี่แน่
โอ้ถั่วเหลือง
ที่เขาไปทำ ใช่ที่เขาไปทำถั่วเน่า
นี่นะ
ค่ะ
พี่ไม่ได้สนใจถั่วเหลืองเลยพี่สนใจคนพามามากกว่า
ค่ะอันนี้ไปทำถั่วเน่าเลยนะอร่อย
อ๋อทำเป็นไหม
เป็นค่ะเป็นค่ะ
พอดีพี่รู้จักกับเจ้าของถั่วเน่าอยู่เจ้าหนึ่งสวยสวยเคยได้ยินไหมถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์เชียงตุงอะ
อ๋อเคยได้ยินค่ะ
<laughs> นั่นแหละ
ค่ะสวยจริงสวยจริง
สวยจริงนะอุ้ย
ค่ะ
เอ้ยเจอเลยเรียกน้องแป้งเฉยเลยน้องพีทพูดถึงถั่วเน่าพีทใจลอยอะ พี่เห็นคนมาดูสวนด้วยอะ
ใช่อ่ะอันนี้เป็นเถียง
ตรงนี้จะเป็นเถียงเนาะแล้วก็ปลูกอุ้ยขนุนอะไรก็มีเนาะ
ค่ะ มีหมดอุดมสมบูรณ์มากค่ะ
ใช่กล้วยไผ่ คืออยู่ในนี้ไม่อดตายอ่ะ
ค่ะ
เขาน่าจะปลูกผักตรงนี้ครับมีคุณลุงอยู่ด้วย สวัสดีครับ
ครับ
พอดีจะเดินไปน้ำ
ไปทางไหนอ่ะ
ไปทาง
ไปทางน้ำไปหาปลาเลยครับคุณลุง ไปแง่ปลา ปลูกสังอะครับลุง
ไม่ได้ปลูกไอ้เนี่ยฟักเนี่ย
ฟักเนาะ
ไอ้แตง
แตง
มีแล้วมันหมดไปแล้ว
มันหมดแล้วเนาะ
ครับ
เหลือแต่รากแต่ต้นมันเนาะ
ครับ
อ๋อครับจินจมค่ะ
ครับ
โอ้เขาหมดแล้วไง
ค่ะ
ถ้าไม่หมดนี่เสร็จเรา
อ่ะ
โอ้ดูไปดูเทปของชาวบ้านก่อนพิษ เดี๋ยวนั่งรอ แป๊ะซักก่อนกำลังมา
กำลังหาไม้ปิ้งปลา
คือพื้นบ้านเนี่ยเขาใช้ไผ่เนี่ยมาตีให้เป็นแบนแล้วเขาก็ทำเป็นพื้นนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดูดีมากเลยเนี่ยคือข้าวของเครื่องใช้เขาอยู่นี่หมดเลย เอาละมีที่ทำกับข้าวแล้ว
อุ้ยมีพื้นข้างล่าง
พีท ขาดแต่ไก่ บ้านบักกี้ก็ดูดีนะ
เดี๋ยว ค่ะ
ไก่เยอะมากพี่เล็งไว้แล้วอะ
แต่ว่าแต่
ขังไว้2ตัวด้วยแหละ
แต่แปซาว่าจะพาเราไปดูข้างในมีบ้านข้างในด้วย
โอ้เหรอ
ที่เลี้ยงไก่ไว้ค่ะเดี๋ยวไป
ปาโท
โอ้เขาตีไม้เก่าเลยนะคะ
ใช่ใช่นะ
ไม่ได้ไปใต้ถุนอย่างนี้คือลมพัดมันเย็นเลย
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมีทางเดินเลียบริมแม่น้ำไป โอเคไปซ้ายเรียบร้อย ตรงนี้ใช่ไหมต้องเดินไปอีกใช่ไหม เออโอเคอ่ะไปซ้ายนำทางพี่ไม่มั่นใจแล้วเพราะพี่เห็นทางเป็นป่าพี่ไม่มั่นใจแล้วเอาต้องเอาคนถือมีดนำทางแล้ว พิษไว้อยู่นะ โอ้ ใครจะไปเชื่อว่าจะมีบ้านคนลองดูสิ แปะซาจะหลอกเรามาหรือเปล่าแต่เราไม่กลัวเรามีพีชมาเป็นตัวประกัน
เนี่ยพี่แน่น้ำในห้วยนี่ก็กินได้นะคะ
อ๋อที่ว่าเราไม่ต้องเอาน้ำมาก็คือมากินได้อ๋อ
ใช่ เนี่ยน้ำใส
นี่นะ
ค่ะเพราะมันเป็นน้ำแหล่งธรรมชาติกินได้ค่ะ
อ๋อคือมันออกมาจากดินเลยนะอ๋อนี่คือมันเหมือนกับว่าเป็นตาน้ำลองดูครับอันนี้คือมันเป็นพื้นดินพื้นหินใช่ไหม
เนี่ยผุดขึ้นมาเลย ใช่ค่ะใช่
ตรงนู้นเป็นภูเขาเมื่อกี้ที่เราเห็น
ค่ะ
แล้วก็คือเนี่ยน้ำมันออกมาอย่างนี้เลย
ค่ะ
อ๋อ
ใสเลยนะคะพี่
พี่ไม่เชื่อ ตักให้พี่กินก่อน
<laughs>
จะดูครับว่าน้ำสะอาดขนาดไหนครับ ล้างแล้วนะ
ล้างแล้วค่ะกินได้
เอาด้วยโดนหลอกง่ายด้วย ขออนุญาตกินนะครับ กินดินยังมีอยู่เลย
กินดินใช่ไหม
กินดินมันเป็นตาน้ำแหละพิษ
อืม
ที่เขากินกันอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะกินได้ค่ะพี่เนี่ย
เขาขุดมาเขาขุดมาเป็นหลุมเพื่อให้คนมาตักน้ำกินเนาะ ทำกินน้ำแบบเซ็กซี่พี่ดูหน่อยดิ เอาแล้วไว้ตั้งท่าก่อน ไม่เห็นเลยอ่ะ เซ็กซี่มากเลยนะเอื้อกไปแล้ว <laughs> พอเดี๋ยวสำลักน้ำไป
<laughs> น้ำเย็นมาก
พักเหนื่อยสักนิดนึงนะครับโอ้ดูทางเดินตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นทางมอเตอร์ไซค์วิ่งนะถ้าพี่ดูแล้วเนี่ย เดินไปทางนี้ดีกว่าพี่ไม่มั่นใจทางแป๊ะซะเลยแป๊ะซะพาไปเดินแบบว่าเป็นดงหญ้า <laughs> พี่กลัวตัวอะไรโผล่มา
จริงๆเดินทางนี้ก็ได้
เนี่ยง่ายกว่าเยอะเลยพี่ตามพี่เปลี่ยนใจพี่เดินตามพี่และพี่ไม่ตามแป๊ะซะแล้ว
เพราะ ตอนที่หนูมาหาปูหาปลาก็เดินทางนี้นะคะพี่เนี่ย
<laughs>
เดินตามน้ำ
ปลาโท
ทางขึ้นไป
นี่นะหาปูปลานี่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันจะมีปูปลาไม่เห็นมีน้ำที่เป็นใหญ่ๆอ่ะ
<coughs> ต้องไปดูข้างหน้าหนูก็ไม่เคยไปสุดนะคะก็เคยหาแต่ลำห้วยข้างหน้าเพราะว่ามันเยอะมากหามาถึงครึ่งลำห้วยก็ได้เยอะแล้ว
ก็ได้เยอะแล้ว
แค่พอกินนะคะ
จ้ะ
<laughs>
วันนี้ต้องเผื่อพี่กินแล้ว
ได้ได้
ไป
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติดีมากเลยครับลองดู น้องพีชเหนื่อยไหมจ๊ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
พี่แอบหลงทางมาตรงนี้เฉยเลยอะ
ค่ะตรงนี้เป็นฟาร์มหมูของคนในหมู่บ้านนะคะพี่แค่แน่
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะข้างหน้าเนี้ยค่ะ
มีฟาร์มหมูด้วย
มีค่ะ
ไปดูกัน คือเป็นฟาร์มหมูที่เลี้ยง ออกมาจากหมู่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่า มันเขาเลี้ยงหมูไว้เยอะแล้วมันจะไม่ได้ส่งกลิ่น
อ๋อก็คือกลัวกิจจะไปรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขา
ใช่ใช่ค่ะ แต่คือเลี้ยงในป่านี่คืออุดมสมบูรณ์นะคะ
ก็คือพวกอาหารพวกอะไรก็เอามาจากสิ่งที่เขาปลูกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มูลเอาไป ทำปุ๋ยได้ด้วยโอ้ยเขาก่อไฟว่ะกลางวันที่ก่อไฟกันเนี่ย
ทำปุ๋ยได้ด้วย เขาน่าจะผิงไฟแต่เช้า
มีหมาด้วยเอ้ย เขาตากเสื้อไว้น่าจะมีคนอยู่ครับจะไปลองดูก่อนนะครับว่าจะมีหมูที่เขาเลี้ยงบนดอยแบบนี้หรือเปล่าอุ้ยกำลังทำกับข้าวเลยอะ
เสียงเขาขลังดีนะ
เฮ้ยสวยมากเลยอะพีท โอ้ดูดิ เป็นบ้านที่ร่มมากเลยดูดิมีต้นมะนาวปลูกหน้าบ้านอะแล้วก็ดูดิ
โอ้
ใบตองตึงสวยมากเลยเนาะป๊าโธอันซีนซบป้องครับ
ใหญ่ ลูกมาส้ม
โอ้มะนาวใหญ่มาก สวัสดีครับ มาแอลเลยเนาะ มาเที่ยวหน่อยครับพอดีว่าเดินมาหาปลาทีนี้ก็เลย มาดูเลี้ยงหมูหน่อยครับบอกว่ามีเลี้ยงหมูข้างบนเนี่ยเนาะ
ไม่เลี้ยงค่ะ
เอาไม่เลี้ยงแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วอ๋อทำไข่มาแล้วอันนี้กินข้าวเนาะ
กินข้าวครับกินข้าว
อยู่กี่ก้อครับเนี่ย
ต้มถั่วเน่า
คุณลุง
ฮะ
อยู่กันกี่ก้อเขานั่งเลยเนาะ
สองก้อ
สองก้อเนาะอ๋อคือกับข้าวก็กินง่ายๆเนาะก็คือเก็บผักเนาะ น้ำพริกผักเนาะอันนี้ผักซังอ่ะ
อันนี้ยอดมะละกอ
อ๋อยอดมะละกออ๋อกินได้ด้วยเนาะ
ได้
เป็นยอดมะละกอทั่วๆไปเนาะ อันนี้คือหยวกกล้วยเนาะ
กล้วยปีกล้วย
แล้วอันนี้ผักซังอ่ะ
อันนี้ผักกูด
ผักกูดโอ้ผักกูดสดก็มีเนี่ยแล้วเนี่ย
ผักกูดแล้วก็อันนี้หยวก
หยวกอันนี้ซังผักซัง
อันนี้ เนี่ยผัก หยวกควายเยี่ยวควาย
บักเยี่ยวควายปลาโท โอ้มีต้มถั่วเน่าด้วยเนาะ อ๋อว่าแล้วหอมหอม พี่พาพี่ไปดูถั่วเน่าหน่อย ป้า ตัวอีหน่ออ๋อนี่ครับต้มถั่วเน่าเลยอันนี้ก็คือปลูกถั่วเหลืองแล้วก็มาต้มมาทำเป็นถั่วเน่าเนาะ
เป็นถั่วเน่าแคบ
อ๋อตัวเน่าแคบเนาะอ๋อเป็นตัวเน่าแผ่นนะครับนี่
ยังไม่ได้เป็นแผ่น
คือมันยังเป็น
ต้ม
ต้มครับ
หอมอ่ะ
อ๋อ
หอมถั่วเหลือง
ป้ายเขาน่าอยู่มากเลยดูครัวเขาดิเขาทำฝาปิดครัวเขาดีมากเลยเนี่ยคือเอาแบบว่าถ้วยชามกระมังกระทงกระทะหม้อวันนี้แล้วคือเขาทำฝาปิดมีที่ย่างปงย่างปลาแล้วก็มีคงมีเขียงพร้อมมีห้องน้ำก็ตรงนี้เนาะ กลางคืนกัดไหมครับ กัดอยู่ห้า
ครับเดี๋ยวไม่ได้นอนนานแล้ว
อ๋อก็คือเพิ่งมานอนเนาะอ๋อ
มาตอนกลางวัน
อ๋อแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลย
เย็นแน่นอนนะหนาวด้วย
โอ้หนาวนะ
พออยู่ติด
น้องพีชจะกล้ามาใช้ชีวิตอยู่กับพี่ไหม พี่ไม่ก่อไฟไว้ถ้ามาอยู่ใกล้ๆพี่อ่ะ <laughs> นะให้หนาวกันแหละ ขอต้ยแน่นอน อ๋อนี่คือข้อกหมูเก่าครับที่เขาเลี้ยงหมูแล้วก็ รู้สึกว่าเขาน่าจะเอาไปจำหน่ายแล้วก็มีอยู่ประมาณ 2-3 คอกนะครับนี่1คอกนะครับ ใช่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นคอกไก่ที่เขาทำเองจากไม้ไผ่น้องพีช ดูดีนะ เป็นหมู่บ้านในป่าจริงอะ ไม่มีคนมารบกวนด้วยนะอันนู้นก็น่าจะเป็นคอกไก่แต่คงไม่ได้เลี้ยงประมาณว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่ก็คงไม่ได้มาดูแลถ้าเกิดเขาไม่อยู่ประจำน่าจะเลี้ยงเยอะอยู่ ขนุนก็ลูกใหญ่ใหญ่
โอ้ขนุนออกข้างล่าง
โอ้น่ากินมากเลย
ลูกใหญ่มาก
น้องพีชปะดูนู้นอีกนิดนึง
คืออยู่ตรงนี้คือได้กลิ่นแบบกลิ่นขนุนกลิ่น
ใช่ผลไม้เต็มเลย
ต้นดกมาก
โอ้ยพีช
<laughs> ต้นดกมากเลย
มะกอสุกเต็มต้นเลยอะแล้วดูข้างคาวหรือว่ากระรอกไปกินอะไปดูใกล้ๆป่ะ โอ้ดูเขาแบบว่ามันสุกจนคาต้นเต็มเลยอะ มะกอดกมากเลยอะ โอ้เนาะ
โอ้พี่น่าต้นสูงมากเลยค่ะ
ใช่อยากกินมะกอป่ะ
อยากกิน
โอ้แต่ว่ามันมีรอยตัวอะไรกินหมดแล้วพีท
โอ้เพราะว่าเขาไม่ได้เอามากิน
เขาไม่กินเลยคราวนี้ไอ้พวกกระลงกระรอกไอ้น่าจะกินหมดแล้วพวกค้างคาว
มีสองต้นใช่ไหมคะ
โอ้ดูมะนาวนี่คือไม่ต้องไปซื้อนะเก็บได้เลยเนาะ
แต่คือไม่มีกลิ่นขี้หมูเลย
เขาไม่น่าจะไม่เลี้ยงนานแล้ว แต่ไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ
โอ้นั่นไง นี่ค่ะพี่แดงอีกต้นสองต้นสามต้น
โอ้โหมะกอกเยอะโอ้โหตรงนี้น่าจะได้กินว่ะ
ใช่อันนี้กำลังสุก
สอยเลยเออเดี๋ยวสอยเลย
เดี๋ยวขอเขาเลย
ขอสักลูก เดี๋ยวจะเอาไปด้านล่างสุรู้สึกว่าด้านล่างน่าจะเป็นน้ำที่ว่าแจ็คน่าจะเดินไปหาปลากันแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมแวบเข้ามาดูบ้านคนก่อนโอ้นี่ อ๋อมาทะลุกันนี่พีทปลาโถ
อ๋อมันก็อ้อมขึ้นมา
เออได้นะเดี๋ยวเราเดินลงไปตรงนี้พี่ได้ยินเสียงแจ็คแล้วเอ้ยไม่ใช่แจ็ค
เดซ่า
แปะซะเออ งั้นเราไปก็ได้เดี๋ยวมะกอกินปลาก่อนอู้นี่จริงๆด้วยนี่ตัวนี้ที่มากินเนี่ย
โอ้ ยพี่แน่
เนี่ย
วิ่งไปดูเลย
เออเนี่ยเร็วมากเลยนึกว่าหนูไอตัวกระแตเงี้ย เห็นไหมกระจรนะแม่งนั่นน่ะกระโดดดึกดึกดิกดิกน่ะเห็นป่ะเนี่ยมันเพิ่งจะกินเนี่ยดูดิ
วิ่งกันเลย รอยใหม่เลยค่ะ
เมื่อกี้มันกินเนี่ยเห็นป่ะ น้องพีทเดี๋ยวไปขอเขาเอาลูกนี้ไปก็ได้เนี่ยพี่ว่าลูกนี้ก็น่าจะกินได้แต่มันสุกไม่ดี น้องพีทมาอยู่ใกล้มะกอดิ มะกอใหญ่ใหญ่
อ๋อ
ใหญ่กว่าหน้าพีทอีก
ใหญ่สุดโอ้ยลูกนี้ก็ติดกำลังโอ้
นะ สุกไหมสุกไหม
สุกแต่ว่า เนี่ยค่ะพี่แน่
เออมันแข็งอ่ะมันพี่ว่าถ้านิ่มๆแบบเสร็จไอตัวเมื่อกี้หมดแหละ
แต่นี่ถ้ามันสุกแล้วมันกินหมดแล้ว ใช่มันกินหมดแล้วนะคะเนี่ย
โอ้โหที่นี่พีทมะขามป้อมว่ะเนี่ยที่เราไป เห็นในตลาดเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
อ๋อ
เยอะมากเลยดอกบ้านเลยโอ้โหที่นี่ดูดีเนาะ
โอ้ยเปรี้ยวปากเลยค่ะพี่แน่
เปรี้ยวปากนะเอาลองชิมนะครับมะขามป้อมนี่คือน่าจะปลอดสารพิษ ลูกมันยังไม่แก่มันยังหนุ่มอยู่เลยแต่ขมๆนี่
มันกินหวาน
แก้หิวน้ำได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
โอ้สุดยอดเนอะ ไป ยังไม่ถึงหมู่บ้านที่อยู่ข้างในนะคือมันจะมีเป็นขย่อมขย่อมอย่างเงี้ยนะ
ค่ะยังไม่ถึงค่ะ
รู้สึกชอบมากเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้เนาะ โอ้ยพระอาทิตย์ ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว
นี่สองสูตร
อากาศเริ่มไปเย็นขึ้นทุกทีแล้วครับ ความหนาวเริ่มเข้าปกคลุมครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นยังไงบอกไม่ถูก <laughs> นาทีตอนนี้จะเย็นแล้ว อุ้ยพี่ไปเจออะไรเข้า น้องพี่ไปเจออะไรครับเนี่ย
ผักกูดค่ะพี่
ผักกูด เราไม่อดแล้วครับนี่ อย่างน้อยเราก็มีผักกูดกินแหละ
<laughs> ผักกูดใส่ปลาแต่ว่าคนหาปลาไปไหนไม่รู้
คนหาปลาหาย ตอนนี้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เราขาดการติดต่อแล้วครับ ดีใจจังเลย รอเวลานี้มานานแล้ว
ค่ะ
ใครก็ตามตัวเราไม่ได้ครับเพราะว่าเราจะใช้ชีวิตรอดกับสองสาวแสนสวยที่นี่1 เดือน อดตาย
อดตาย
อดตายแน่นอน อุ้ยผักกูดที่นี่ขึ้นเยอะแสดงว่าไม่ฉีดยาแล้วก็ไม่มีสารพิษเนาะ
ใช่ค่ะ
กำลังบ่นๆเงินอยู่เลยว่ามีทางรถ
ก็คือมาแล้วก็หาย
มันจะมีรถมารับเราป่ะวะเนี่ย พี่รู้สึกพี่เหนื่อยมากแล้วพี่เดินมาไกลมากเลยเนี่ย ถ้าทางจะต้องไปเอาชีวิตรอดแล้วเราจะตามหาหมู่บ้านข้างหน้าซึ่งคาดการณ์ว่า แปะซาน่าจะไปรออยู่เนาะ
ค่ะน่าจะไปถึงหมู่บ้านข้างหน้าแล้วแหละ
นะเดี๋ยวไปดูแปะซาครับว่าจะ รออยู่ที่บ้านข้างหน้าหรือเปล่าเพราะว่าแปะซาบอกมี20ประมาณไม่เกิน20หลังแต่เท่าที่เราเห็นนะคือ 3-4 หลังแล้วก็ห่างๆกัน
ค่ะ
ถ้าไม่เจอแปะซาเราก็จะไปขออาศัยอยู่กับชาวบ้านกันแล้วกันเนอะคืนนี้นะแล้วพรุ่งนี้เราค่อยกลับนะ เหนื่อยจังเลย
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกดีใจไงไม่รู้บอกไม่ถูก <laughs> นี่ครับเส้นทางที่เราเดินทางไปดูดิไม่มีคนไม่มีบ้านคนอ่ะดูดิมีดงไผ่แล้วก็มีทางน้ำอ่ะเนี่ยดูดิ โหน่ะ แล้วความหนาวเนี่ยจะทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนเพราะเราจะก่อกองไฟผมมีไฟแช็กมา1อัน และนี่คือการเดินทางของผมของอันแน่ทัวร์ กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับแล้วผมทิ้งน้องพีทมาทำไมเนี่ย น้องพีท พอแล้วจ้ะ พี่กินน้อยไม่ต้องกลัวหรอก
เป็นป่าหมดเลยนะเนี่ยผักกูดทั้งนั้นเลย
ป่าผักกูดทั้งนั้นเนาะมันบริสุทธิ์มากเลยแถวเนี้ย แล้วทำไมพี่ไม่พาพี่มาสองคนล่ะจ๊ะทำไมต้องพาคนอื่นมาด้วยเนี่ย <laughs> พี่จะได้ไม่มา
เนาะ
ดูดิต้นยงต้นหญ้าไม่มีใครมาทำอะไรเนาะ
ใช่ลง
ปล่อยรกอย่างนี้เลย
ค่ะ
ไปพีทไปเดี๋ยวเราคงได้เจอหมู่บ้านคนแล้วเราก็คงไปใช้ชีวิตที่นั่นแหละ
ค่ะ
โอ้ยเนาะไม่มีคนแล้วครับตอนนี้
กำลังมาเลยพี่
หุย
กุ๊ก
เดี๋ยว พีทเอาจริงอะ
เอาจริงค่ะ
หน้าตาสวยๆอย่างนี้ไม่น่าโหดเลยนะ
<laughs>
พีทจะทำร้ายพี่เหมือนไก่ไหม
ไม่ทำค่ะ
ยกเว้นพี่ไว้สักคนนะ ไว้ให้พี่ให้คนดูดูเล่นก็พอ
กุ๊ก
เอาเลยเว้ยอุ้ยเอาเลยเว้ยพี่เล็กกุ๊กกุ๊กมาเลยมาเป็นฝูงเลยเว้ย เอาเลยเว้ยไก่ตัวละพันมาแล้วครับ แจ็คไปยิงข้างหลังประตูน้องๆ เตรียมซุ่มเตรียมซุ่ม ทีมงานจับไก่ครับนะ ไม่ยิงปลายพี่ดูพี่ไม่ค่อยเชื่อต้องจับไปพี่ดูแหละโอ้ยไก่มาเป็นฝูงแล้ว เอาเลยเว้ยหนุ่มๆจะจับไก่แล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมหลบก่อน เอาละ เอาเว้ยตอนให้ดีนะตอนให้ดีนะ พ่อหลวง เดี๋ยวแงบหน่อย
ตัวแม่น่ะ